สวัสดีครับเขาวันนี้เรามาติดตามกีฬาวอลเลย์บอลหญิงที่น่าติดตามมากๆกันเลยทีมชาติไทยพบกับอุซเบกิสถานในการชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ที่จอร์แดนกันเถอะมาดูว่าทีมไทยจะมีโอกาสได้เข้าชิงแชมป์โลก U สิบเจ็ด ที่ชิลีปีหน้าได้อย่างไรบ้างก่อนอื่นมาดูกันว่าทีมไทยมีความพร้อมอยู่แค่ไหนกันเลยว่าจะสามารถขึ้นไปชิงแชมป์โลกได้หรือเปล่า ความพร้อมของทีมไทย ทีมชาติไทยรุ่นอายุต่ำกว่า สิบหก ปีได้รับสิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศเอเชียครั้งที่สองที่จอร์แดนซึ่งเป็นศึกสำคัญสำหรับทีมไทยในการคว้าตั๋วชิงแชมป์โลก U สิบเจ็ด ปีหน้าทีมไทยได้เตรียมตัวมาก่อนเข้าแข่งขันโดยมีผลงานที่ดีๆมาแล้วหลายนัด หนึ่ง พฤศจิกายน หกสิบแปด ไทยชนะออสเตรเลีย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบสอง ยี่สิบห้าถึงสิบ ยี่สิบห้าถึงสิบเอ็ด สอง พฤศจิกายน หกสิบแปด ไทยชนะอินเดีย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงเจ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบสอง ยี่สิบห้าถึงสิบ สาม พฤศจิกายน หกสิบแปด ไทยแพ้ไชนีสไทเป้ หนึ่งถึงสาม เซต สิบแปดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ห้า พฤศจิกายน หกสิบแปด ไทยแพ้ญี่ปุ่น ศูนย์ถึงสาม เซต สิบเก้าถึงยี่สิบห้า สิบหกถึงยี่สิบห้า สิบเก้าถึงยี่สิบห้า หก พฤศจิกายน หกสิบแปด ไทยชนะฟิลิปปินส์ สามถึงสอง เซต ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม สิบห้าถึงแปด แม้ว่าจะมีผลงานที่แพ้แพ้มาแล้วบ้างแต่ทีมไทย ก็ได้แสดงความสามารถในการต่อสู้และปรับตัวตามเกมได้ดีจากการแข่งขันกับฟิลิปปินส์โดยเซตแรกไทยเริ่มต้นช้าแต่ก็สามารถปิดเซตได้อย่างสม่ำเสมอซึ่งเป็นความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับทีมไทยในการปรับตัวตามเกม คู่แข่งขันและรูปแบบการแข่งขัน ในรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด ทีมไทยจะต้องพบกับอุซเบกิสถานซึ่งเป็นคู่แข่งที่น่าตื่นตาตื่นใจทั้งสองทีมจะต้องแข่งขันเพื่อคว้าตั๋วชิงแชมป์โลก U สิบเจ็ด ปีหน้าการแข่งขันจะมีรูปแบบดังนี้ ทีมผู้ชนะทั้งสองคู่จะได้ผ่านเข้าไปแข่งขันในรอบชิงอันดับ ห้า ทีมผู้แพ้ทั้งสองคู่จะต้องไปแข่งขันในรอบชิงอันดับ เจ็ด ทีมที่สามารถคว้าอันดับ ห้า ได้สำเร็จจะได้รับสิทธิ์เป็นตัวแทนทวีปเอเชียและไปแข่งขันในวอลเลย์บอลหญิง U สิบเจ็ด ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบหก ที่ชิลี รายชื่อผู้เล่นและเจ้าหน้าทีม เซเตอร์ เอส เศร้าเด็กหญิงพิมนารีเอกกุลวิทย์เด็กหญิงปราณปริยาสุขเจริญ Outside Hitter โอ เอช เศร้าเด็กหญิงจามิกรแคนแก้วเด็กหญิงณัฐชาทองคำเด็กหญิงชยนุชอินทนูเด็กหญิงพิยดากุลรัตน์ Opposite โอ พี เศร้าเด็กหญิงเอมมานูเอลโอเจอากาเด็กหญิงอุมารินแก้วกาหลง Middle Blocker เอ็ม บี เศร้าเด็กหญิงกนิกาบุญรอดเด็กหญิงประภานันท์พิมพขันเด็กหญิงธัญรัตน์ดรศีเนตร Libero L เศร้าเด็กหญิงโชติกาทองตัน เจ้าหน้าทีม นายสมชายดอนไพรยอด team manager นายจรัญเนียมทับทิม head coach สิบเอกอภิรัตน์งามมีฤทธิ์ Assistant Coach จังหวัดอนัททุมดี Assistant Coach นางสาวอรอุมาสิทธิรักษ์ Assistant Coach นายอมรแสงโสดา Physiotherapist โปรแกรมและช่องทางดูวอลเลย์บอลสด เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด เวลา สิบห้านาฬิกาฟิลิปปินส์พบฮ่องกง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไทย พบอุซเบกิสถาน ดูสดได้ที่ YouTube Asian Volleyball Confederation คลิก สรุป ทีมชาติไทยมีโอกาสที่ดีในการคว้าตั๋วชิงแชมป์โลก U สิบเจ็ด ปีหน้าถ้าทีมไทย สามารถปรับตัวตามเกม และแสดงความสามารถในการต่อสู้ได้ดีก็คงจะสามารถเข้าชิงแชมป์โลกได้อย่างน่าพึงพอใจมาดูกันว่าทีมไทย จะสามารถทำได้หรือเปล่า และถ้าทีมไทยไม่สามารถคว้าตั๋วได้ก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าสงสารมากๆกันเลยความต้องการของทีมไทย ในการเข้าชิงแชมป์โลกคืออะไร ทีมไทยจะมีโอกาสได้เข้าชิงแชมป์โลกหรือเปล่ามาดูกันว่าทีมไทยจะทำอะไรได้ในศึกนี้มาเชียร์ทีมไทยกันเถอะ เพื่อนๆที่ติดตามกีฬาวอลเลย์บอลหญิงมาตลอดมาเชียร์ทีมไทย กันเถอะทีมไทย ต้องการความสนใจและการเชียร์ให้กันมากๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมไทยได้เข้าชิงแชมป์โลก U สิบเจ็ด ปีหน้ามาเชียร์กันเถอะว่าทีมไทย จะสามารถทำได้หรือเปล่า มาติดตามกันเลย